สวัสดีค่ะ 12 ราศีค่ะ เราไปต่อกันที่ราศีตุลธาตุลมนะคะ เรื่องราวของพฤหัสเดินหน้าค่ะ ตลอดระยะเวลาที่ถอยหลังก็จะเดินหน้าวันที่ 9 มกราคมปี 2567 ปีมะโรงงูใหญ่ปี 2024 นะคะ มาวางแผนกันค่ะ New Year Resolution ค่ะว่าแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอะไรไปบ้างแล้วนะคะ เดินหน้าต่อไปค่ะ ดาวพฤหัสสัชชะ ดาวพฤหัสอริดาวพฤหัสสัชชะนี่ก็ พฤหัสก็คือดาวตัวแทนของความเป็นผู้ใหญ่นะคะศีลธรรมจริยธรรมอันดีงาม ความสุขุมรอบคอบการเติบโตเป็นผู้ใหญ่ การศึกษาศาสนา ศีลธรรมนะคะผู้มีศีลค่ะพฤหัสสัชชะเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติการเดินทางไกล การติดต่อเจรจาการสื่อสารการขีดเขียนจดหมายนะคะ ก็การเดินทางการค้าค่ะออนไลน์ก็ใช่ค่ะดาวพฤหัสอริก็คือ อุปสรรคปัญหาการต่อสู้การแข่งขันสิ่งที่จะได้มาเกี่ยวข้องกับอริศัตรูเป็นยาชูกำลังเจ้าหนี้ลูกหนี้ การแข่งขันสิ่งที่จะได้มาความเจ็บป่วยความหนักเหน็ดเหนื่อยไม่ได้อะไรมาโดยง่ายต้องมีสตินะพระหัตถ์สติปัญญา ความสุขุมรอบคอบความรู้การศึกษาพระหัตถ์สัชชะพระหัตถ์อริไปอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนานะคะจะย้ายวันที่ 30 เมษายนนี้ค่ะ ตลอดระยะพระหัตถ์ถอยหลังจะเดินหน้าแล้ว พระหัตถ์ ปัตตนิเล็งลัคนานะหุ้นส่วนคู่ค้าคนรักคู่ครองกันเข้ามามีหุ้นส่วนร่วมนะคะ กับพระหัตถ์เลือดลมกล้าขยันดาวอังคารพระหัตถ์มี แรงกระตุ้นจากสิ่งเก่าๆของเก่าของแก่นะคะก็ต้อง พระหัตถ์ราชาโชคนะมีโชคดังราชานะพบเพื่อน พบศัตรูคู่แข่ง ผู้มีบุญบารมีนะคะ บุญเก่าสั่งสมไว้ค่ะ ก็ เป็นหุ้นส่วนเป็นอีกฝ่ายเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้ามเข้ามามีส่วนร่วมกับการค้าการแข่งขันค่ะ เดินหน้าต่อไปพระหัตถ์จะไปอยู่มรณะนะคะ มาดูค่ะในช่วงดาวพระหัตถ์ปัตตนิเล็งลัคนาเดินหน้าต่อไปนะคะ การมีเพื่อน มีคู่ครองคนรักก็สบายไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ ทำตามลำพังไม่ได้ค่ะมาดูที่ ชาวตุลค่ะ ถอยไปให้ห่างเลยค่ะอะไรที่ไม่ใช่ความสุขนะคะอยู่ให้ห่างไกลขยาย ผลออกไป ไปต่างที่ต่างถิ่นการเดินทางก็ได้พบรักคู่รักคนไกลค่ะ ก็มีเกณฑ์โชคดีได้พบกับชาวต่างชาตินะคะเป็นพ่อค้าแม่ค้าพาณิชย์นะคะ รักดูแลเอาใจใส่นะคะอาหารการกินอุดมสมบูรณ์นะคะกำลังจะมีโชคจากปัตตนินะคะเพศตรงข้ามฝ่ายตรงข้าม รักคู่ครองคู่ค้ามีเกณฑ์ชาวต่างชาติหรือเป็นคนต่างถิ่นต่างแดนไกลการเดินทางไกลเพื่อ พระสัจจะพระหัตถ์อรินี่ก็การเดินทางไกลต่อสู้แข่งขันก็ได้ใช้ อารมณ์ศิลปินได้ทำงานศิลปะร่วมกันกับหุ้นส่วนแล้วก็คนรักค่ะ ขยายออกไปโชคดีมาเยือนเป็นการค้าที่ต้อง เดินหน้าต่อไป สู่ความสุขนะคะ ก็ สิ่งที่ปรารถนานะคะหุ้นส่วนกันเข้าไปมีหุ้นส่วนร่วมการค้าไม่ได้ทำอะไรตามลำพังต้องทำกับคู่นะคะคู่ของคนรักคู่ค้า สมปรารถนานะคะกับการเริ่มต้นกับย่างก้าวแรกโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์การงานนะคะ ยินดีรับใช้บริการนะกัมมะนี่ก็เล็งไปที่ความมั่นคงผูกพัน กับ พระหัตถ์เนี่ยแหละค่ะ หุ้นส่วนมีมิตรภาพกับคนรักทั้งใกล้และไกล ติดต่อเจรจาโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์ค่ะขยายผล ออกไปสู่ต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นค่ะ ตะลุยไปข้างหน้าค่ะที่ผ่านมา ได้ศึกษาอะไรใหม่ๆจาก หุ้นส่วนนะในวัยหนุ่มสาวมีไฟอยู่นะคะบุตรหลานบริวารคนต่างพื้นที่การเดินทางไกลพบปะก็ได้ทำการงาน ออนไลน์งานทางไกลงานคิดเขียนการค้าการเดินทางเป็นมิตรภาพทางไกลที่มาเข้ามีหุ้นส่วนร่วม นะอดีตที่ผ่านมานะพักผ่อนไม่เป็นเวลานะนี่ก็ต้อง ระมัดระวังนะมันผ่านไปแล้วนะคะ ได้ วางแผนกับการงานกับอดีตปัจจุบันและอนาคตนะอันนี้ก็มีพลังถ้า เป็นคนมีวัยมากกว่าก็ได้พบกับคนอ่อนวัยนะ ถ้ามีวัย น้อยกว่าก็ได้พบกับคนต่างถิ่นต่างพื้นที่นะคะก็หายห่วงค่ะ คนโสดก็ได้พบคู่ต่างถิ่นแดนไกล เดินทางร่วมกันค้าได้พบปะกันค่ะมีพลังของความคิดที่จะวางแผนกับการงานปัจจุบันร่วมกันกับคนต่างถิ่นต่างพื้นที่อนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลก็ได้ร่วมลงทุนร่วมหุ้นกับคู่นะคะทำตามลำพังไม่ได้นะ คู่เคียงข้างเคียงบ่าเคียงไหลได้ทำการค้าโฆษณาสื่อประชาสัมพันธ์พระหัตถ์สัจจะการเดินทางไกลร่วมการค้ากับคู่หันหน้าออกสู่โลกภายนอกอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกล หุ้นส่วนนี้ก็พระหัตถ์อริพระหัตถ์สัจจะก็เป็นหุ้นส่วน คนต่างถิ่นที่นะคะพระหัตถ์ไปอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนานะคะได้แรงกระตุ้นจากคนรักคู่ครองคนต่างถิ่นให้รุ่งเรืองก้าวหน้ากับการงานค้าขายค่ะ ก็ลงตัวแล้วค่ะไม่มีปัญหานะคะเพื่อนเก่าที่คุ้นเคยกันนะ ก็ได้พบปะเห็นหน้าแล้วก็หวนระลึกนึกถึงนะคะลงตัวค่ะชีวิต balance ลงตัวได้กับเพื่อนๆนะพระหัตถ์สัจจะเพื่อนๆฝูงใกล้ชิดกันเหมือนญาติปัดอริมาอยู่เป็นหุ้นส่วนกันค่ะร่วมการ สังคม มีเพื่อนใกล้ชิดสนิทกันเหมือนญาติค่ะ ร่วม ลงทุนไปร่วมกันก็ ลงตัวแล้วนะคะไม่ได้อยู่ฝั่งเดิมมาอยู่อีกฝั่งมาร่วมลงมือปฏิบัติร่วมกันนะฝึกฝนนะคะการฝึกฝนลงมือปฏิบัตินี่ก็ลงตัวผ่านร้อนหนาวกับ คนรักคนอ่อนวัยกว่านะคน ที่มาจากต่างพื้นที่อยู่ใกล้แหล่งน้ำเรือน้อยลอยออกจากฝั่งฝ่าคลื่นลมแรงมาแล้วอันนี้ก็ประคับประคองไปแก้ไขปัญหา อะไรเข้ามาก็ไม่มีเพราะว่าคุ้นเคยรู้จักและเห็นหน้าแล้วก็ลงตัวสมบูรณ์ balance ได้ก็เดินหน้าต่อไปนะคะกับ New You Resolution ค่ะ ได้พบกับมิตรสหายที่คุ้นเคยกันค่ะ ก็เกี่ยวข้องกับสุขภาพก็หนักเหน็ดเหนื่อยนะคะ ถ้าล้ม100 ครั้งก็ลุกให้มากกว่า101 ครั้งนะคะสิ่งที่คิดเอาไว้ในใจก็ดูแลสุขภาพด้วยเหนื่อยค่ะ โชคดี ก็ในเรื่องของสุขภาพถ้าทำงานกับญาติมิตรบริวารการค้ากับธุรกิจสุขภาพดีค่ะพระหัตถ์สัจจะเพื่อนพระหัตถ์อริสุขภาพเรี่ยวแรงแข็งขันขยัน ยาวต่อเนื่องไป ที่การเงินผลตอบแทนนะคะมีราหูตรีโกณมาที่การเงินรายได้ร่วมกันกับหุ้นส่วนคนรักคู่ค้าคู่ครอง สิ่งที่คิดไว้ในใจดูแล สุขภาพให้แข็งแรงเข้มแข็งนะคะเพราะว่าหลังจากนั้นรหัสก็จะไปอยู่ในเรือนการโยกย้ายเดินทางไกลเหนื่อยก็ต้องดูแลสุขภาพแต่โชคดีก็ได้ลาภลงตัวจากงานทางด้านสุขภาพค่ะ สิ่งที่ได้มาก็มีผลตอบแทนดี บทสรุปของ New You Resolution นะเพื่อนเพื่อนชาวตุลค่ะ นะตัวเองเลยค่ะ เป็น นารีสตรีบุรุษผู้ทรงพลังนะคะมีสติปัญญาความรู้ดีนะคะวาสนาดีอยู่ในแวดวงสังคมที่มาเกี่ยวข้องกับมวลชนนะดาวศุกร์มรณะดาวศุกร์ตนเองมีดาวมฤตยู ลี้ลับเร้นลับมวลชนผู้คนฝูงชนก็ได้บริหารจัดการก็อะไรที่วางเฉยอุเบกขาได้ก็เรียนรู้ที่จะ เติมเต็มจิตวิญญาณของความเป็นผู้ให้นะคะอันนี้ก็มี เรื่องราวของ งานทางด้านกสิกรรมงานทางด้านสุขภาพความสวยความงามเป็นผู้บริหารจัดการนะคะมีดาวมฤตยูอยู่ในเรือนดาวศุกร์มรณะและเป็นดาวศุกร์ตนเอง ภายภาคหน้าได้เป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายเป็นใหญ่เป็นโตนะคนรักก็คนต่างถิ่นนะคะยกย่องให้เป็นหนึ่งเดียวค่ะ การศึกษาดีภายภาคหน้าก็ได้บริหารจัดการอันนี้ก็มีเรื่องราวของ ต้องเติมเต็มจิตวิญญาณพรหมวิหารธรรมมฤตยู มรณะ7 ปีเต็มนี้ผ่านไปแล้ว1 ปีมฤตยูเล็งมาที่การเงินจะได้การเงินร่วมกันกับคนรักค่ะ New You Resolution ค่ะได้เติมเต็มจิตวิญญาณของความเป็นผู้ให้ด้วยความรู้ดีการศึกษาดีค่ะ ได้ มีภาระที่จะลงมือทำบริหารจัดการ ด้วยรักค่ะ Create ค่ะ Creative Creativity มีแรง สร้างสรรค์ผลงานค่ะลงมือทำอะไรที่ยังไม่ได้เรียนรู้ลองลงมือทำค่ะ สร้างสมผลงานค่ะ knowledge มีตำรับตำราผ่านมามากมายใช้แสงสดใสมีร่มเงาของตนเองเป็นผู้มีความรู้นะคะมีสติปัญญา ใช้แสงสดใสแผ่กิ่งก้านออกไปเป็นร่มเงาให้กับคนอื่นนะโกร เติบโตเป็นผู้ใหญ่ตามวันและเวลาแล้วค่ะนะพฤหัส สัจจะพฤหัสอรินะพฤหัสอยู่ในเรือนปัตตนิเล็งลัคนาได้พบคู่ที่ร่วม เคียงบ่าเคียงไหล่แก้ไขปัญหากันได้เติบโต ด้วย Grow Mindset นะมี ความเป็นผู้ใหญ่ ตามประสบการณ์ความรู้ความสามารถ